สวัสดีครับผมร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับผม คันนี้ Honda ครับ Honda CBR 650R ครับผม ปี 2018 จดปี 2019 ครับผม เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับผม กรองน้ำมันเครื่องอะไรก็เรียบร้อยครับ อันนี้สวยอยู่ครับแต่งสวยครับ ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวตามแมวครับ ยางหลัง Pirelli ครับเพิ่งเปลี่ยน ท่อแต่งครับผม มีกาดหม้อน้ำมาครับกาดหม้อน้ำ ยางหน้าก็ยังใช้ได้ครับยังเต็มๆอยู่ครับผม เดี๋ยวดูเลขไมล์ครับผม เลขไมล์ 28,429ครับผมเดี๋ยวเช็คระบบไฟครับผม อันนี้มีที่อุดกระจกมาครับ ไฟ LED ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ครับผม คันนี้มีไฟมาครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับผม แต่ดังครับผม เช็คระบบ ไฟท้ายครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับผม ไฟเบรกใช้ได้ครับผม สนใจก็มาดูรถได้ครับที่ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับ ครับสวัสดีครับ